โยเดียซุป อาหารผู้ดีพม่า ต้นกำเนิดจากเชลยศึกอยุธยา คราวเสียกรุงครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ชาวกรุงศรีอยุธยาถูกกองทัพพม่ากวาดต้อนไปเป็นเชลยศึกจำนวนมาก เมื่อไปถึงแผ่นดินพม่า ชาวพม่าก็เรียกชาวอยุธยาว่าโยเดีย มาจากคำว่าโยดะยา เมื่อถูกกวาดต้อนไปแล้วก็เกิดการถ่ายทอดและผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างชาวอยุธยากับชาวพม่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโขน ดนตรี ละคร ปี่พาทย์ ขาดไม่ได้คืออาหาร ซึ่งหนึ่งในมรดกด้านอาหารที่สืบทอดมานาน ก็คือโยเดียซุป หรือต้มยำอยุธยาโยเดียซุป เป็นที่นิยมของชาวพม่าตั้งแต่ชนชั้นกลางขึ้นไป และถือกันว่าเป็นอาหารชั้นดีสำหรับผู้ดีมีเงิน พบได้ตามภัตตาคารหรือโรงแรมหรู แหล่งต้มยำอยุธยามีสามแหล่งหลักๆด้วยกัน ซึ่งแต่ละแหล่งก็มีส่วนผสมทั้งที่เหมือนและต่างกันไปดังนี้ ต้มยำอยุธยาเมืองพระธาตุอินแขวน รสชาติเปรี้ยว เค็ม มีรสหวานเล็กน้อย ต้มยำอยุธยาเมืองหงสาวดี รสชาติออกเปรี้ยว คล้ายต้มยำของไทย ต้มยำอยุธยาเมืองสิเรียม รสชาติเปรี้ยว เค็มเผ็ดเล็กน้อย โยเดียซุปจึงเป็นอาหารที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาหลายร้อยปี และยังคงต้นเค้าความอร่อยมาถึงปัจจุบัน